ตัวข้ามันเป็นอสูรมาตั้งแต่กำเนิด ตอนนี้ข้าคงต้องได้แต่เผชิญหน้าต่อไปตอนนี้ฉันคงจะไม่รู้จะพูดยังไง ก็ข้าไม่ใช่มนุษย์เป็นธรรมดาแต่ตอนนี้ข้าลงมาข้าได้มาเหยียบอยู่บนพระสุธา อยู่บนโลกที่มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความยศถามีแต่ความอับจนมีแต่ความอับเฉาตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมีแต่ของเก่าๆห่วยๆมีแต่ของห่วยๆป่วยๆฟัก ลูกต้องทำในสิ่งที่ลูกต้องทำ สิ่งที่พ่อนั้นสั่งนั้นสอนทำไมนั้นลูกไม่จำ นี่พ่อให้ลูกได้คิดแต่ลูกไม่ทำนี่ให้ลูก ทุกอย่างที่ลูกต้องการทุกอย่างยศถาทุกอย่างบรรดาที่ลูกต้องการลูกเป็นอสูรใส่เลือดตำนานใส่เลือดวิญญาณเอาไปวิญญาณนี่คือของพ่อ นี่เป็นคำสั่งที่อยากจะให้ได้ลูกนั้นทำตามถ้าลูกไม่ทำตามมันจะเป็นคำศัพท์พันนามและมันจะเป็นคำศัพท์สั่งตายและถ้าลูกอยากจะทำและลูกจะตายทันทีและลูกจะไปอยู่ตรงนี้ทันทีลูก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 ทุกคนทั้งหลายจงฟังจงฟังจงฟังคำสั่งพวกมันเป็นแค่มนุษย์พวกมันเป็นแค่มนุษย์เป็นแค่พวกสัตว์ชั้นต่ำเป็นแค่พวกสัตว์เดินดินพวกเราเป็นเทพเหินสาพวกเราเป็นเทพเหินฟ้านะลูก ได้ยินแล้วใช่ไหม กลับมาหาพ่อเถอะลูก
เมื่อไหร่ขนมปังจะเสร็จเนาะอีก2แผ่นเนี่ยเอ้ยเบิ้ลตื่นยัง
เอาเช้าแล้วเหรอ
มันเช้าตั้งนานแล้ว
เอาแล้วขอโทษแล้วขอโทษ
เออเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บขนมปังเสร็จยังอ๋อได้แล้วนี่ไงเออเบิ้ลมีอะไรจะถามอะ
อะว่ามาว่ามา
เองจำเรื่องเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ไหมตอนวันฮาโลวีนอะ
อ๋ออ๋อจำได้จำได้จำได้
เออแล้วมันสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะแบบ ซอมบี้เต็มงานอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยย้ายไปหมดแล้ว
เออแล้วรู้สึกว่าทำแล้วอ้าวไหนเองบอกย้ายหมดแล้วแล้วทำไมเรายังเห็นคนเดินเพ่นพ่านตั้งแต่แบบตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วอะ
อ๋ออันนั้นอ่ะคนจากหมู่บ้านอื่นเขาย้ายมาหมู่บ้านเรา
เอามาทำไมอะในเมื่อมันมีซอมบี้อยู่เออแล้วทำไมพวกเราไม่ย้ายบ้างอะ
นั่นน่ะสิไปย้ายบ้านดีกว่า
เออ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยหลายวันแล้วนะนายมาอยู่บ้านเราอะจ่ายค่าไฟด้วย
อะอันนี้ไปจ่ายแทน
มันจ่ายได้ยังไงมันต้องจ่ายกับผู้ใหญ่บ้าน
โอเคโอเคโอเค
เออพูดถึงเรื่องนี้ลองไปถามผู้ใหญ่บ้านนะว่าทำไมมีคนย้ายเข้ามาเยอะจัง
ได้ได้ได้ไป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 กัน
เออไปไปไป โอเคโอเคปิดไฟด้วย
โอเคโอเค
เปลืองไฟเองเปิดเล่นวอลโลทั้งวัน
โอ้โหเอ็งอะ
เออน่ามีคนโคตรเยอะเลยอะเฮ้ยเขามองเราด้วยเบิ้ลไปดีกว่าอันตรายวะอ่ะเขาอาจจะเป็นนักเลงก็ได้เว้ย
เขาคิดตาม
เออ ผู้ใหญ่บ้านเปิดประตูทิ้งไว้ ไปเบิ้ลงั้นเราก็ลองกดกิ่งดูไหมหรือไม่ต้องกดบุกเลยไหม
ไม่ต้องกดแล้วเปิดประตูขนาดนั้นนะ
เออไป FBI ครับ
เฮ้ยอ่ะมีอะไรเหรอครับ
เออคือคุณผู้ใหญ่บ้านครับคือพวกผมมีอะไรอยากถามอะ
อ่าโอเคถามมาเลยถามมาเลย
คนที่ย้ายเข้ามาเนี่ย เขาย้ายมาทำไมอะ แล้วแบบ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันสิก็ลองไปถามดูสิ
เออ ไม่แล้วคือแบบ คือเขาย้ายมาทำไมอะแล้วแบบทำไมคือเมื่อสัปดาห์ก่อนอะผู้ใหญ่บ้านจำได้ไหมว่าแบบหมู่บ้านเราอะมีซอมบี้บุกตรงงานฮาโลวีนอะแล้วพวกเขาแบบพวกเขาย้ายมาทำไมอะในเมื่อแบบคนเก่าอะเขาก็ย้ายออกไปแล้วอะพวก ชาวบ้านคนเก่าๆอะ
เหมือนว่าในหมู่บ้านเก่าอ่ะเขาก็มีพวกซอมบี้นั่นแหละ
อ๋ออ๋อพวกคนที่ย้ายเข้ามาเหรอ
อ่าใช่ใช่
อ๋อแล้วแบบคุณผู้ใหญ่บ้านพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนั้นไหมอะเมื่อแบบสัปดาห์ก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือผมอยากรู้มากเลยใช่ไหมเบิ้ล
ใช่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 
เออลองไปถามคุณเหมือกับคุณต้าสิพอดีตอนนั้นเขาอยู่กับคนสุดท้ายน่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมอะ
อาจจะลอง
คือผมไม่ได้เจอคุณเหมืองมาหลายวันแล้วนะ
ใช่
เอองั้นไปเบิ้ลไปกันดีกว่า
เนี่ย
ไป
ไปเออเบิ้ล
ฮะ
ซื้อเสื้อที่ไหนอะสวยดี
อ๋อซื้อที่ Shopee อ่ะ
เขาจ่ายไหมเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้เกิน ไปไปรู้สึกจะบ้านหลังนี้นะถ้าจำไม่ผิดอะ เดี๋ยวลอง
เฮ้ย
เดี๋ยวลองเอาแบบเดิมไหมบุกหรือกดกิ่ง
กดกิ่งดีกว่ากดกิ่งดีกว่า
อ่าได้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  ไม่อยู่อะ
อยู่ไหนวะ
ลองกดอีกทีก็ได้ ไม่อยู่อะ
เฮ้ยใครอะ
What รู้สึกจะไม่ใช่คุณเหมืองนะหน้าตาแบบเนี้ยขี้เหร่แบบเนี้ยไม่ใช่แน่นอน
น่ากลัวว่ะ
โอ้โหเกินเกินอะไรอะไรครับว่าคุณอะไรครับ
เฮ้ย เอ้ย
มีอะไรครับ
คือนี่เราจะคุยกันหน้าบ้านเหรอ
เชิญก่อนเชิญเชิญครับเชิญเข้ามาครับ
เออนี่แหละ
มีชาให้กินไหม
เออมีอะไรให้กินไหมอ่ะ
มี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 นิดนิดนิดต้องมีต้องมีต้อง
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออไม่คุณเหมืองคือพวกผมอยากจะถามว่า
อ๋อ
คุณจำเรื่องเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ไหมที่มีซอมบี้บุกตรงงานฮาโลวีนนะคุณแล้วคุณกับคุณต้าเออ ว่าแต่ผมยังไม่เห็นคุณต้าเลยคุณต้าหายไปไหนอ่ะ
อ๋อเขาหนีเอ้ยเขาไม่ได้หนีดิเขาย้ายไปแล้วเขากลัวครับเขากลัว
เอ้าปอดแหก
เฮ้ยไม่เอาแบบไม่พูดไม่พูดไม่พูดผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ไม่ผม อ้าว โอเคจีจีนะครับโอเคโอเคเออแล้วเอาแล้วทำไมเขาถึงย้ายด้วยอ่ะแล้วทำไมคุณไม่ย้ายไปด้วยอ่ะ
จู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  อ๋อ ผม อยากอยู่ที่นี่แหละอยากปกป้องพวกคุณไง
อ๋อ เฮ้ย โอเคงั้นเวลาถ้าสมมติมันมาอีกผมให้คุณเลยนะผมไม่ยุ่งอ่ะ
ไม่อะพวกคุณเลย
อ้าว อ้าวไม่เออเออแล้วว่าแต่คุณจำได้ไหม
จำไม่ได้
อ้าวไปเบิ้ลเราถามผิดคนละ
เอ้ยพูดเล่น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 เดี๋ยว
หนีดีกว่าวะ
เออไม่ผมขอสาระคือ
จำได้ครับจำได้ครับ โอเค
คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหมอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
โอเคเรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด
สาระไม่มีเลย
ดูเป็นเห็นหน้าเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมาตัดไอ เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมา
โอเคครับ
มันตอนนั้นตอนที่ผมสู้เสร็จใช่ไหมจากที่ผมชิงชงชากชี่กับซอมบี้เสร็จก็มีตัวอะไรไม่รู้บินมาเป็นคนเลยเป็นคนเลยตัวดำๆหน้าดำๆมีปีกด้วยมีปีกด้วยแล้วก็นั่นแหละเขาก็ว่าพูดอะไรสักอย่างแล้วทีนี้พอเขาพูดเสร็จแล้วเขาก็บินหนีไปนั่นแหละเขาพูดแบบนั้น
โอ้คุณเหมืองไร้สาระว่ะไปละ
นี่ผมพูดจริง
เอ้ยผมก็เชื่ออยู่แล้วขนาดเลือกขนาดพวกซอมบี้ยังมีจริงเลยคนมีปีกเนี่ยนะจะไม่มีจริง แล้วหลังไม่เดี๋ยวคุณเหมืองแล้วหลังจากนั้นคือมันไปไหน
อืมแล้วผมก็ อืม มันบินหนีไปเลยแบบ บินแบบเจ็ตเลยบินแบบเจ็ตเลยบินไปไหน
อ๋อ อ๋อคือหลังจากแล้วพอหลังจากนั้นพวกคุณก็กลับมานี่แล้วก็คุณต้าได้พูดอะไรก่อนไปไหมคุณเหมือง
ต้าเขาบอกผมไม่ได้ถามคุณต้าเลยว่านี่ต้าต้าเราจะเอาไปบอกคนอื่นดีไหม คุณต้าเขาบอกว่าไม่ต้องหรอกเมืองเดี๋ยวคนอื่นเขาแตกตื่นกันให้รู้แค่พวกเราก็พอแล้วเก็บเป็นความลับระหว่างสองเรา
อ๋อ เฮ้ยเบิ้ลนายคิดเหมือนเราไหม
นะ คิดเลยคิดเลย
<laughs> เราก็คิดเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออเออคุณเหมือง
อืม
พูดถึงเรื่องเนี้ย คุณจำได้ไหมตอนที่พวกเราประกวดชุดกันอะ
เรื่องอะไรครับ อ่า
ตอนนั้นอะคุณน้ำชาชนะใช่ไหมแล้วคุณน้ำชาตกประโยคท้ายแบบแปลกๆอะเราไปถามเขาไหมเผื่อเขาจะมีเอี่ยวเรื่องเนี้ย
เออไปพวกคุณไปเลย
เพราะว่า เพราะว่าคุณน้ำชาเขาก็ย้ายมาตอนนั้นเลยนะพอเขาย้ายมาปุ๊บเหตุการณ์ประหลาดมันก็เกิดขึ้นเลย
อืมผมว่ามีอาจจะเป็นไปได้นะ
เอองั้นเราไปบ้านเขาไหม
ครับ
เออเดี๋ยวเรา
เดินทางดีๆนะครับ
ไม่คุณต้องมาด้วย
เอาโอเคครับงั้นผม
มี เดี๋ยวคุณเอาหมวกอะไรไปให้พร้อมเลยเผื่อไว้เลย
โอเคครับโอเคครับ
โอเคไปเปิดประตูเอาแล้วจะว่าไปคนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยก็แปลกๆทุกคนเลยนะ ดูดิ
โอ้ my god เขาทำอะไรอ่ะ
ไม่ คุณเป็นไรครับคุณ คุณเป็นไร
เออไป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 อย่ายุ่งเลยเฮ้ย
โอ้ย
โอเคครับอย่าสนใจเขาเลย
ชุดเขาเท่เดียวว่ะคุณเหมืองเหมือนชุดผมเลยอะ
จริง เฮ้ยเดี๋ยวคุณเบิ้ลคุณเบิ้ลคุณซื้อชุดจากไหนเนี่ย
ทัปปี้ครับ
แล้วเมื่อกี้ไหนนายบอกลาซาด้า
ผมลาซาด้าว่ะ
อ้าว
หยอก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  เออไปเออว่าแต่คุณเหมือง
ครับ
คุณไม่คิดจะเปลี่ยนชุดบ้างเหรอ
ก็อยากเปลี่ยนนะ เอาให้ผมเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครับคุณก็ใส่ชุดนี้ก็ดูโก้อยู่แล้ว
อืมโก้เหมือนคุณเลย
เฮ้ยขอบคุณครับบ้านหลังนี้ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
FBI
เฮ้ยบูบูบู
FBI open up โอ้
ไม่ไอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนเออขอโทษครับขอโทษครับไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพิธีก่อน
โอ้ยไม่ที
เออพอเป็นพิธีก่อนเออสวัสดีครับคุณน้ำชา
สวัสดีครับคุณเบ๊มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออพวกผมขอเข้าไปหน่อยนะครับคือพวกผมอยากมีอะไรคุยด้วยนิดนึงอ่ะ
อ๋อ อยากคุยโอเคครับเชิญเลยครับเชิญเชิญ
เฮ้ยคุณเหมืองน่ากลัว
ใช่น่ากลัว
เออก็เราได้ได้ได้ขออนุญาตนะครับเอา
คุณนำเลย
โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเชิญ
คุณ เออแล้ว เขาไม่มีที่นอนเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย ตื่นเฮ้ย
สวัสดีครับคุณบอมใช่ไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อย่อแน็กครับแน็กกี้ครับ
ชื่อแปลกกว่าคุณเหมือง
จริง
โก
มีชื่อเล่นไหมครับ
เรียกนิเรียกนิโกได้ไหมครับ
ชื่อเล่นเหรอครับชื่อปลาครับเอ้ยหยอกเล่นครับชื่อบอมครับ
ก็ผม เออโอเคโอเคคุณบอมงั้นเออคุณขึ้นไปนอนต่อก็ได้นะครับ
โอเคครับโอเคครับ thank you ครับ
เออโอเคครับเออคุณน้ำชาเดี๋ยวนั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้ฮะ
โอเคครับเชิญเชิญเลยครับสามคนเชิญนั่งเลยครับเดี๋ยวผมขอยืนเอา
ครับ
ครับผมเออว่าแต่คุณน้ำชาครับคือพวกผมสามคนอยากจะมาแบบสืบเบาะแสเรื่องสัปดาห์ก่อนนะครับคือตอนนี้เหมือนแบบเหมือนพวกเราเป็นแบบสามทหารเสือ
ครับ ครับผม อืม
คือ
สัปดาห์ก่อน
พวกผมอยากจะถามว่าคือคุณจำเหตุการณ์เมื่อตอน งานฮาโลวีนได้ใช่ไหมครับที่มันมีซอมบี้บุกอ่ะ
อ๋อจำได้ครับจำได้
แล้วคือผมอยากจะถามว่าตอนนั้นอ่ะตอนที่คุณชนะการประกวดอ่ะ คุณพูดตบท้ายแบบนั้นทำไมอะครับ
อ๋อ ผมแค่อยากจะสร้างบรรยากาศให้มันดูน่ากลัวเฉยๆอะผมก็ตกใจเหมือนกันวันนั้นผมก็วิ่งหนีแทบไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อเออแล้วว่าแต่อีกคนนึงอะครับผมรู้สึกว่ายังมีอีกคนนึงนี่ที่อยู่ด้วยกันอ่ะ
ถ้าอีกคนหนึ่งคนนั้นเขาย้ายไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ
อ๋อเอาแล้วทำไมพวกคุณสองคนไม่ย้ายไปด้วยอ่ะ
หมู่บ้านเก่าของผมกับหมู่บ้านของเขาอีกคนหนึ่งคนละที่กันนะครับผมก็เลยอยากจะตัดสินใจอยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อครับผมงั้นพวกผมก็ไม่เป็นไรถามแล้วก็
ใช่
ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า
โอเคครับขอ
อืมกลดังเชียร์
เสียงโคตรดัง
อืม
อืมโอเคโอเคครับผมไป
สุดยอด
โอเคครับ
ดูแล เขาด้วยนะครับเขาโคตรคนดังเลยอะ
ครับผมเดี๋ยวผมน่าจะให้เอายาให้เขากินสัก2-3เม็ดเขาน่าจะดีขึ้นนะ
โอเคโอเค อ๋อครับผมงั้นไปกันดีกว่าไปพวกเรา
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ อือหือกลสุดยอด
โอ้ โคตรดัง
ยาบอมตื่นได้แล้วอย่าเอาแต่นอน
ขอโทษด้วยขอรับ ท่านแล้วเจ้าเต้มันไปไหนล่ะท่าน
ข้าบอกให้เจ้าเต้กลับไปที่มิติที่พวกเรามาน่ะ ให้พวกมันไป
ทำไมล่ะท่าน
ให้มันไปสอดแนมน่ะ หมายถึงเผื่อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพวกเราจะได้กลับไปเตรียมตัวทัน
อืมโอเคครับท่าน อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
โอเคครับสอดแนมทำไมล่ะท่าน
ก็เผื่อ มันมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันนะแต่ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องให้ เจ้าบอสมาบอกอะนะ เจ้าบอสเขารู้ว่าแกอยู่แถวนี้ออกมา
ขอรับท่าน
มาเร็วเคมเร็วดีจริงๆเอา ลองบอกเรื่องเมื่ออาทิตย์ก่อนที่เจ้าเคยบอกข้าให้เจ้าบอมฟังสิ
อืม ข้าสัมผัสได้ว่าในหมู่พวกเราอ่ะมีคนทรยศอยู่
แล้วใครเป็นคนทรยศล่ะท่าน
เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ช่วงนี้ ข้าจะไม่ไว้ใจใครสักพัก รวมถึง แกด้วย บอส
ขอรับ
โอเค ถ้าไม่มีแล้วข้าขอตัวนะ
ครับ
คุยกันดีๆล่ะ ส่วน บอสจะไปไหนก็ตามสบาย
แต่ท่านเดี๋ยวข้าตามไปด้วยสิ
เชิญ
เอ๊ะเมื่อเจ้าผู้ชายเมื่อกี้มันดูคุ้นๆจังเลย แปลกๆนั่นน่ะ
เออว่าแต่คุณเหมืองเบิ้ล
อ่า
ว่า
เดี๋ยวเราลองไปทักทายคนในหมู่บ้านใหม่หน่อยไหมเพราะว่าตอนเนี้ย เรายังไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
ก็ดีนะพวกคุณไปกันเลยนะแต่ว่า ผมมีเรื่องสงสัยนิดหน่อยต้องไปคุยกับท่านนักปราชญ์แหละ
อ๋องั้นก็ได้ครับผมงั้นไปเบิ้ลเราไปกันดีกว่า งั้นก็เดี๋ยวถ้าพวกผมเสร็จเรื่องแล้วเดี๋ยวผมตามไปนะ
โอเค
โอเคครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ไปเบิ้ลไปไหนกันดีอะ
ไปหาคนกัน
เนี่ยเจอแล้วคนหนึ่งชื่ออะไรเราอ่ะ
ไหน อ๋อสวัสดีครับผมชื่อเบิ้ลตาโตนะครับ
ฮ่า เออนี่ไงเออสวัสดีครับ
สวัสดี
เออ เบิ้ลคุยดิเบิ้ลคุยดิ
มันสุขุมจังวะ
เออ
กลัวกลัว
เสียงเออสวัสดีครับคือชื่ออะไรครับเนี่ย
ชิโร่ครับ
อ๋ออ๋อคุณโดเออว่าแต่เออคุณมาที่นี่ได้ยังไงอะครับคือแบบ
ก็ หมู่บ้านเก่าผมมันมีซอมบี้อ่ะผมก็เลยต้องหนีอพยพมาเนี่ย
อ๋อเอองั้นเบิ้ล
ผมขายใบนะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเราควรบอกดีไหม
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
เฮ้ยไม่
แต่ที่อะไรกันอ่ะ
เอาเปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่างั้นก็เออก็ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านเรานะครับผมหมู่บ้านเราคือหมู่บ้าน jungle นะครับผม
ผมขายใบนะ
เออไม่ไปดีกว่าไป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 
อะไรไป อันตรายอันตราย
เฮ้ยทำไม รู้สึกแบบรู้สึกทำไมตอนนี้รู้สึกอยากย้ายบ้างวะ
เออย้ายกันไหม
เออเออเออเดี๋ยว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 ใจเย็นเออแล้วคนนี้ใครเนี่ย
นั่งเรือเลย
เออสวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออคุณเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นนักท่องเที่ยวครับที่มาจาก เมืองนะครับ
อ๋อเออแล้วว่าแต่ทำไมคุณถึงมาหมู่บ้านนี้ล่ะ
อ่าผมเห็นว่าที่เมืองมัน ลุกมันแบบว่าวุ่นวายเกินไปนะครับผมก็เลยว่าจะย้ายมาที่นี่นะครับ
อ๋อครับผมงั้นก็ยินดีต้อนรับนะครับผมก็ที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละครับ เดินกันให้วอกเลย
สนใจ สนใจไหมครับขนมปังครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพวกผมก็มีครับ
เมื่อกี้ถืออะไรอ่ะ
อ่ะก็ของเองอ่ะ
เอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
มีดเหรอครับเออคุณครับ
อย่านะ
ครับ
เมื่อกี้นี้คุยอะไรกันเหรอครับ
เปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าก็เออคุยไปเรื่อยอะครับ ใช่ไหมเบิ้ลแบบเออเนี่ยแบบเออท้องฟ้าสวยเนาะเบิ้ลเนาะวันนี้เนาะ
อ๋อครับ
ใช่โอ้โห
เอองั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับครับ
เบิ้ล เบิ้ลเบิ้ล
หึ ว่า
เห็นไหม นู่นอะ
เห็นปราสาทโคตรสวยเลย
ไม่ใช่
อ้าว
ไปเลยเรายกให้นาย ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ปราสาท
เอาไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไปทักทายดิผู้หญิงอะ
คนไหนเอาหาย
นู่นอะสองคนเลยไปเลยเรายกให้นาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามีอะไรหรือเปล่านาย หืม
เอ้ยมาคุยดิเลย
ไม่คุยเลยคุยเลย
เอ๊ะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
คุย คุย
เออ
เฮ้ย
คุย
มาคุย
เอาก็ได้ไม่แมนเลยมาดูเดี๋ยวเราสาธิตว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
เออ อ๋อชื่อเดียค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือไม่มีครับคือแล้ว พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ก็เพิ่งย้ายมาใหม่ก็อาจจะสำรวจเมืองอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ๋อแล้วคุณอ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะ
ขโมยเฉยเออแล้วคุณผู้หญิงคนนี้ล่ะครับน้องสาวเหรอ
อ๋อ น้องสาวค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเป็น
มากับน้องสาวเพิ่งมาย้ายมาใหม่เลยค่ะ
อ๋อยินดีที่ได้รักเอ้ยจุ๊ยเฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลคุยดิกูลนเบิ้ล
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้สวัสดีสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เบิ้ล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 ออกออกเถอะออกออกออกไปไปกันดีกว่าไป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 เออยินดีที่รู้จักครับเออเดี๋ยวพวกผมไปก่อนผมมีธุระไปเบิ้ล
ฮะ เออ เออ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เพื่อนผมเขินเขินขอโทษหน่อยนะครับ
เอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
ยไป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 
<chuckles>
ไอ้เบิ้ลพูดอะไรเมื่อกี้
มาไม่เป็นไรจ้ะน้องรักไม่ต้องกลัวนะน้องเฟย์
ไม่มีอะไร
ไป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 
มากอดก่อนนะ
แล้วใครเนี่ยเอ้าผู้ใหญ่บ้าน
ใช่เหรอคะ
อ๋อหวัดดีหวัดดีมีอะไรเหรอ
เออพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อพอดีผมกำลังแนะนำพื้นที่ในหมู่บ้านนี้นะ
อ๋อโอเคครับผมเออแล้วอันนี้คือใครครับเนี่ย
อ่า แอมครับผมเป็น คนย้ายมาใหม่ครับผม
อ๋อครับผมเออคุณดูมีความรู้นะครับเนี่ยใส่แว่นทองซะด้วย
ครับผมผมเป็นนักโบราณคดีจากเมืองอื่นนะครับผม
อ๋อครับผมหุย ทำไมอาชีพเขาดีกว่าเราวะเว้ย
โคตรรวยอะใส่แว่นทองด้วยดูดิ
เอองั้นเออพวกผมไม่กวนแล้วก็ สู้ๆนะครับผู้ใหญ่บ้าน
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับเออ
มามามาไปตำรวจต่อ
มีใครอีกไหมวะเบิ้ล
หมดแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่าลองเดินให้ทั่วเลย แถวนี้มีเออ
เฮ้ยใครอะ
เออสวัสดีครับคุณสองคนอะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับพวกคุณเป็นใครครับเนี่ย
เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างดีกว่าครับ
เออครับครับ
ผมชื่อบีครับผมเป็นคน ขายสมุนไพรครับกับปรุงยาได้
อ๋อครับผมแล้วอีกคนหนึ่งอะครับ
ผู้ช่วยผมครับ
อ๋อครับผมแล้วพวกคุณมาหมู่บ้านนี้ทำไมล่ะครับ
ผมย้ายมาเพราะว่าเรื่องซอมบี้นั่นแหละครับ
อ๋อครับผมเออได้ข่าวว่าช่วงนี้แบบมันมีซอมบี้บุกเนาะไม่รู้ทำไมเนาะเบิ้ลเนาะ
ใช่
อ่าครับครับงั้นก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเดี๋ยวพวกผมขอตัวก่อนละไปเบิ้ล
โอเค
ไป
จะไม่ย้ายได้ไง
หมดยังอ่ะ
ได้ขาย
ไม่รู้สิเอ้าผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ย
ฮะว่า
คุณมาทำอะไรแถวเนี้ยล่าสุดก็เห็นอยู่ตรงนู้น
ผมเดินเล่นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้ผมแนะนำเมืองเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคครับโอเคแล้วเบิ้ล เราว่า
ว่าไง
มีแค่นี้แหละมั้ง
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าช่างมาเถอะงั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณเหมืองเลยไหม
ไปไปเราไปหากันเถอะ
นี่ตามเรามาเรารู้ทางวิ่งเลยไหม
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ใครถึงก่อนชนะไป
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โทษทีเราแบบ เราโกงอ่ะเราโกงอ่ะเฮ้ยถืออะไรถืออะไรเมื่อกี้ถืออะไร
ไม่ได้แล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยรอด้วย
นี่ ไม่รอใครจะรอให้โง่
โอ้โห
เนี่ยเล่นตอนเล่นวอลโลก็ทิ้งแล้วโอ้หยอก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  ไปไปไปรู้สึก ทางนี้มั้งเบิ้ลแต่ว่าทำไมเดี๋ยวต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าให้คนย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ปังก็ได้เนาะมันดูโล่งๆอ่ะ
ใช่เราก็ว่างั้นแหละ
ไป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  เนี่ยตรงเนี้ยที่แบบ มันไม่น่าเข้าอ่ะเบิ้ล
บ้านดูเก่าใช่ไหม
แต่ด้านในอาจจะหรูก็ได้นะเดี๋ยวลองกดกิ่งดู สวัสดีครับ
เฮ้ย
เห็นไหมบอกแล้วด้านในโคตรหรู
อ้าวสวัสดีพวกท่านสองคน
เออ
ถ้างั้นเชิญเข้ามาในบ้านก่อนเลยก็ได้นะ
เอา คือท่านรู้เหรอว่าพวกเราจะมา
เข้ามา ก็ฉันเปิดประตูให้นายเข้ามานายกดกิ่งหน้าบ้านฉันน่ะฉันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ
เออก็จริงของเขาเนาะ
ใช่เราก็ว่างั้นแหละ
เอาไปไปเอ้าคุณเหมือง
ครับ
โอเคโอเคเข้ามา เอาแล้วคุณเหมืองถามธุระของคุณเหมืองยังไง
อ๋อเขาบอกว่าเขายังไม่ถามอ่ะเขาบอกว่ารอพวกคุณสองคนมาก่อน
อ๋อโอเคครับผมงั้นเนี่ยพวกเรามาแล้วก็คุยเลยก็ได้นะคุณเหมือง
โอเคไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้วนะคุณนักปราชญ์ครับ
ว่ามา
เอ้ยผมต้องเรียกว่าท่านสิท่านนักปราชญ์ครับท่านสามารถทำนายอนาคตได้ไหมครับ
อ๋อได้สิแล้วถามทำไมอ่ะเหรอ
เออ ผม ไม่ได้จะให้ท่านทำนายอนาคตอะไรหรอกนะ แต่ผมสงสัยว่าหนึ่งในพวกเรามีคนเป็นคนทรยศ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวหมายความว่ายังไงคุณเหมืองอธิบายหน่อย
ก็คุณดูสิตอนวันงานที่เราประกวดชุดกันจำได้ไหม
จำได้จำได้ผมไม่เคยลืม
ซอมซอมบี้อ่ะมันมากระจุกกันอยู่ที่จุดที่พวกเราอยู่กันจุดที่คนเยอะๆก็เลยตั้งสันนิษฐานว่าต้องมีคนในหมู่บ้านเราอะที่เป็นคนทรยศแน่
อ่าฮะ โหเออว่ะจริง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 เหรอคุณเหมืองอ่ะต่อเลยฮะต่อเลยต่อเลย
ๆงั้นผมจะให้ท่านนักปราชญ์ช่วยทำนายให้หน่อยได้ไหมครับว่าข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
อืมได้สิได้สิงั้นขอเวลาแป๊บนึงนะ อืม
เขาดูโต๊ะเปล่าอ่ะเบิ้ล
ก็ มันจะมี
อาจจะมีเลเซอร์
พวกคุณใจเย็นนะ
ใหญ่เกิด
ดูเอาไว้ว่าไปขอโทษ
ว่าไงครับท่านนักปราชญ์
ข้ารู้สึกได้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ ที่อันตรายมากๆและจะเป็นภัยครั้งใหญ่ แต่ข้าไม่รู้นะว่าวันไหนอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้และอาจจะเป็นปีหรือเป็นเดือน ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่เรารู้พวกเจ้าอ่ะระวังตัวไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวนะที่พูดอย่างนี้คือมันเกี่ยวกับพวกผมเหรอ
ไม่หรอก เพราะว่ามันเกิดในหมู่บ้านของเราไง
น่ากลัวว่ะ
ความ
เบิ้ลงั้นเราย้ายไหม
มันจะ
ได้เลยตอนนี้เราพร้อมแล้ว
เฮ้ยพวกคุณใจเย็นนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเบิ้ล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 
เฮ้ยพวกคุณคุณเบิ้ลคุณเบิ้ลคุณเบิ้ลกลับมาก่อน
เรากลัวเรากลัว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นพวกผมขอตัวก่อนนะขอบคุณมากครับผม
อืมไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวคุณเหมืองผมเลยจะคุยด้วยหน่อยออกมาได้หรอก
ครับ โอเคครับ
แล้วพวกเราจะตามหายังไงคุณเหมืองคนทรยศอะในเมื่อหลายคนเขาก็หนีกันไปหมดแล้วอะ
เชื่อผมสิผมทำได้อยู่แล้ว
เออแล้วแต่คุณอะงั้นพวกเรากลับกันดีไหม
เรากลับกันเถอะ
โอเคกลับกันดีกว่าไปเราพักผ่อน
เออ ไป เออแล้วอะไรเมื่อกี้เหมือนเห็นผู้ใหญ่บ้านอะไรอะค่านม25 บาท what
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาขายกันอย่างนี้แล้วเหรอ
เดลิเวอรี่
เออไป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  กลับกันดีกว่า กลัวเบิร์เบิลเดี๋ยวคืนนี้นายนอนบ้านเราเนี่ยแหละ
ไป
เรานอนกอดนายเลยวันนี้
เฮ้ยไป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 
ทีวีสองโต๊ะกันเหรอเฮ้ย
ไม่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 
เรากลัว
เราก็กลัวเนี่ยไปอยู่บ้านคุณเหมืองก็ได้
เหมือนมากอดกัน
เฮ้ยใจเย็นนะผมมีเตียงเดียว
เหมือง
เนี่ยทุกวันนี้ผมยังให้คุณให้เบิ้ลนอนโซฟาอยู่เลย
โอเคงั้นทุกคุณไปนอนบนเก้าอี้นะ
เอ้าไปไปไปกลับกันดีกว่าไป
โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ แม่แม่แม่ นี่ข้าสร้างความวุ่นวายไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ ยังจะมีคนย้ายมาจากอีกเมืองหนึ่งอีกอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกมนุษย์ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้จัก ผิดชอบชั่วดี <laughs> สงสัย ได้เลิก ระเบิดเมืองนี้ทิ้งละมั้ง อ๋อ ก่อนที่จะลืม <sighs> ต้องตามหาลูกชายของข้า แล้วก็ส่งทอด สมบัติที่เก็บมา ตั้งแต่บรรพกาล อ๋อ จริงสิ เจ้าบอสอยู่หรือเปล่า ต้องการได้คุยด่วน สงสัยไม่อยู่ เรียกไม่ตอบ สนุกกันใหญ่เลย งั้น ข้าขอไปสนุกด้วยคนละกัน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เห็นมันมาอะไร
เดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อย่าเพิ่งเดินไปมันอันตรายนะ
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน มันเป็นอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
สวัสดี สนุกกันใหญ่เลยนะ ข้าขอสนุกด้วยคนสิ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนหนี
วิ่ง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 
เจ็บเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไรเร็วรีบไปดูรีบไปดูเร็วเร็วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้บุก
ไหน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 เฮ้ยทุกคนมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแกหยุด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 เดี๋ยวคุณเมย์ขอดามเลยคุณเมย์ขอดาม
ไป
อุ้ยเดี๋ยวหยุดแกหยุดแกหยุดแกหยุดอยู่ในนี้แกเป็นใคร
แหม ข้าแค่อยากจะมาเล่นสนุกด้วยแค่นั้นเอง
ระเบิดหมู่บ้านพวกฉันเนี่ยนะสนุก
ก็ข้าสนุกนี่นะ
แล้วคุณเหมืองอยู่ไหนคุณเหมือง
อยู่ในใจเสมอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นดิคุณเหมือง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นต้องการอะไรวัยรุ่นต้องการอะไร
เดี๋ยว แกชื่ออะไร
ข้ามีนามว่าจอมมันบริติส แต่ก่อนที่แกจะรู้จักข้า ข้าอยากรู้จักแกมากกว่า ไอ้หนุ่มน้อยเสื้อส้ม
ข้าชื่อ beta แล้วแกมาทำอะไรที่นี่
ขยับมาหาข้าสิ
คุณ เอาไงดี
ระวังนะ
ขยับมาหาข้า
ตามมัน
ถอยไปหน่อย
แกต้องการอะไร
ระวังนะ
ไม่เป็นไร มาอยู่กับพี่ก่อน
มีใครบาดเจ็บไหม
พูดสิ
พลังเวทได้นั่น
ฮะ พลังเวทอะไรแล้วอะไรของแกแกเป็นตัวอะไรกันแน่แล้วอะไรฉันใช้พลังวงพลังเวทอะไรฉันไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ทุกคนอยู่หลังผมทุกคนอยู่หลัง
ไปถอยไปถอยทุกคนถอยไปทุกคนถอยไป
ถอยไปถอยไปก่อน
เอาเป็นว่าฉันไม่อยากคุยกับแกแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้นขอเปิดฟอร์ณบัดนี้
ทุกคนหลบทุกคนหลบเฮ้ยอะไรเนี่ย ฝีมือแกเหรอเอาเฮ้ย ใครอีกเนี่ย
ใครอ่ะใคร
ทุกคน
หยุดเดี๋ยวนี้นะจอมมาร เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายผู้บริสุทธิ์อย่างคนพวกเขา
เอาไงต่อแล้วพวกเราล่ะ
ก็หนีดิหนีดิรออะไร
ทุกคนวิ่ง
มา
ทุกคนไปหาที่หลบภัยก่อนหรือว่าอะไรก่อนเลย
ไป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 กันไปไปเร็วไปเร็ว
ส่วนนายอีกคนนึงอ่ะหัวน้ำตาลอยู่กับฉันก่อน
ผมเหรอทำไมอ่ะผมจะหนี
ฉันจะมอบอาวุธนี้ให้นายเพราะนายจะได้ใช้ในอนาคตนะ ส่วนนายอีกคนนึงอ่ะ นายไม่มีสิทธิ์ที่มาเหยียบ
พวกเราไปเร็ว
ไม่มีสิทธิ์ที่เหยียบย่ำในแห่งนี้เลยนะ
ไปมุงดูทำไมเล่า
ฟ้าธรรมดา
น้อยแก
ไปทางไหนอะ
ข้าขอคิดก่อนนะ อ๋อข้านึกออกแล้ว เทวดาจากมิติที่49นี่เอง
ใช่แล้วและฉันก็จำนายได้แล้วนายก็ฆ่าคู่ครองของฉันด้วยฉันเกลียดคนอย่างนายสุดเลย
ข้าขอนับก่อนนะข้าไขพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ คู่มั่นโอ้ยไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย น้อยนาย นายนี่ป่วนจริงๆเลย นายนี่จะฆ่ามนุษย์คนบริสุทธิ์แบบนี้มันไม่ได้นะ
ข้ามีสิทธิ์ พวกมนุษย์มันชั้นต่ำ คุณไม่รู้อะไร
นายนี่
พวกมนุษย์พวกนี้มันต้องได้ชดใช้กรรม